โอเคการสวัสดีนะครับผมนะอยู่ในเกม All ที่เคยโหเนื่องจากเราไม่ได้แคปมานานมากแล้วตั้งโอ้โหเป็นอาทิตย์เลยนะฮะ คราวนี้การอัปเดตครั้งใหม่ของเรือเรือของ <laughs> ยู เอส Long Beach ก็คือมาแล้วนะฮะที่มามาตั้งนานแล้วแหละซึ่งซึ่งผมยังไม่ได้ใช่งั้นเราเราจะเออไปเล่นก่อนก่อนกันก่อนจะ ได้ผมจะบอกก่อนแล้วจะไม่เออรีวิวเรือเรือลำนี้กันผมจะเล่นแบบ เขาเรียกว่าเล่นโชว์ไปเลยกันเนาะจะได้ว่าโหดหรือไม่โหดนะแต่สำหรับผมแม่งก็ขั้นโหดเลยนะ อย่าลืมนะว่ามันมีจรวดคูณสองสองอันเลยฉะนั้นแล้วบอกเลยว่ามันเราจะได้เปลี่ยนเรื่องเชิงจรวดนะฮะ และปืนไม่ใช่เบาๆเลยมันโคตรแรงเลย วันนี้เราจะเล่นเรืออะไรดีครับ คือช่วงเนี้ยคลิปผมหลังๆว่าอาจจะแบบ ยังไงอ่ะแบบคนดูน้อยมากอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคลิปฟังลงคนคนดูก็น้อยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกัน คนดูน้อยมาก แต่เกมเนี่ยคนดูเยอะเออแปลกดีนะแต่ผมก็ชอบเกมนี้เหมือนกันดีดีแล้วคนดูเยอะก็ดีแล้ว เออเราจะเล่นเรืออะไรเดี๋ยว <laughs> ก็คิดไม่ออกแล้ว รอแค่ว่าเล่นเรือลูเอสไอเรือลำใหม่มากกว่า แม้ผมจะเล่นเรือลำเก่าไปก่อนแล้วกันผมจะเล่นเรือเออก็อยู่นะคิดว่าผมจะเล่นเรือเร็วดีไหม <laughs> จะรอดไหมเนี่ย ผมจะเล่นเรือของจีนแล้วกันนะฮะ มา โอเคปะ เราจะมาเล่นเรือจีนบ้างแล้วโอเค let's go ไปเลยดีกว่าอ้าวกดผิดไม่ใช่บอลจะเล่นโค้ดเออ <laughs> กดผิดของสามเดือนแล้วอันนั้นโหดเหมือนกัน คราวนี้ก็เอาพี่แกเอามาขายนะต้องใช้ไอ้สีฟ้าซื้อแม่งเป็นหมื่นเลยโคตรแพงเลย ไปลุย เราจะมาเล่นเรือจีนกันบ้างนะแต่เราไม่ได้เล่นมานานนะเรือจีนนะ <laughs> แล้วด่านอยู่โคตรไกลเลย เอาจริงคนดูน้อยมากหลังๆมาผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> คนดูน้อยมากหลังๆมา ไป let's go เราจะมาเล่นเกมเรือมากไม่ค่อยได้เล่นนะ ครับเป็นคลิปเกมเอ่อในระบบ Bangkok Situation ห้า ตอนนี้ผมรออัปเดตอย่างเดียวตอนนี้ยิงทำไมตั้งนาน มัน ยิงทำไมเนี่ย รำคาญจริงเลย ยิงทำไมเนี่ย จริงจริงจริงช่วงนี้ไม่รู้คลิปผมไม่รู้จะจะลงคลิปอะไรแล้วอ่ะเริ่มลงคลิปกันเลยแล้วกัน มา เรือจีน มีฝั่งโน้นด้วย อ้อมข้างดีกว่า เมื่อก่อนผมไม่ได้มันแหลกกว่านี้นะอันนี้ไม่แหลกแล้ว โดนด้วย เราจะอ้อมข้างกันดีกว่านะครับ อ้อมข้างเนี่ยดีสุด ไอ้ปืนไอ้ปืนป้อมปืนเองเนี่ยของจีนไม่ยิงโคโลเลยมันเป็นกระลิ่งเลย เดี๋ยวจะได้เจอ ยู เอ เอส ลงบีด สัญชาติอเมริกา ลืมโคตรเก่าเลย นี่ครับพี่เกจะเอาเข้ามาจริงไหม เก่ามาก ตอนนั้นคิดว่าจะเดินอยู่ในที่สองที่ไหนอยู่ที่สาม เดี๋ยวผมรอได้เรือใหม่ก่อนเดี๋ยวว่ากันอีกที ผมคิดอยู่ว่าเรื่องจะเอา เอ็กซ์ ห้าสอง X ไม่ใช่ เอ็กซ์ ห้าสอง เอ็กซ์ ห้าหนึ่ง มาใส่กับ เอ่อ Storm Shadow เออ Storm Shadow จรวดล่องหน โดนเต็มเลย โดนเต็มมาเพื่อน ก็โดนเมื่อกี้ โดนเต็มอ่ะเพราะ เพื่อนตายแล้วใช่ไหมแล้ว เฮ้ยถ้าไม่รู้เราทีมเราเหลือสอง เอาจริงดิ อืม กาแฟแล้วนะ ร้อนอีก งั้นหนึ่งเยอะๆโดนเต็มอ่ะ ไม่ตายอีก ตายแล้วตายแล้วตายแล้วคุณยิงซ้ำทำไม ชิบหายผมเหลือคนเดียว รอดไหมเนี่ย เข้าแล้ว ตายหมดทุกทีมเลยไอ้ชิบหาย ฝั่งนี้นะฝั่งมันไม่มีเรือทุกทีม โอ้ shit งงแล้วผมผมผมตาย รอดก็แปลกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอื้อหือ ไม่รอดหรอกรู้ โอ้โหเหลือทีม เริ่มมาก็ตายก่อนเลยนะเริ่มมาก็แตกก่อนเลยนะ เออผมลืมบอกไปผมก็ซื้อ เออหูฟังมาหูฟังมาใหม่แล้วก็เลย เสียงอาจจะดูแปลกๆมากนะ ก็ดีขึ้นหน่อย <coughs> อ่ะ ปล่อยหอก่อนเลย มีอะไรบ้าง มีโอ้ฝั่งมันมีเรือมีว่ะฝั่งเราก็มี มาครบสุดเลยเรือมุงเรือน้ำ อะไรหมดเลย ภาษาอะไรเนี่ย ฟังไม่ออก ภาษารัสเซียมั้ง ภาษาบาง โอ้ดีเชียจะหล่น อือหือกระโดดสูงมากโหโดนเต็มยังไงโดน โดนเต็มอ่ะ ยังไงก็โดนนะครับ ตาย <laughs> มาทะเลทะล่าชิบหายแล้ว หายแอบก่อน ตรงนี้เสี่ยงกันไป ผมจะตายเอานะฮะ เพื่อนช่วยด้วยผมโดนยิงครับ ทำไมต้องเล่นผมด้วยครับ ไปอืม ก็ยิงจังเลย ทำปอหอย จับยาไกลไหมเลย ปอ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 โดนยังไงก็โดน ปกคนหูไป ดำดำเนี่ย ยังไงก็โดนอ่ะ เอามาดีเฮ้ย กินหัวมึงนะ <laughs> เดี๋ยวไปแล้ว เป้าหมายแล้วก็ยิง ตายมาก โอ้กันไฟ กันไฟ เห็นหัวแล้วเพื่อนหัวคนนะ เดินน้ำมามาอ้อมข้างกูอ้อมข้างด้วย ให้เดินน้ำจะไปเราจะอ้อมข้างครับ น้ำไม่เข้าอ้อมข้างไม่เลย เอาเปล่า เอาไฟยกไหมเพื่อน เอาไฟยกไหมเพื่อน แลกกันมา มึงตายมึงตายมึงตายของกูอ่ะมา ออกมาดีนะจริงอ่ะต่อตัวด้วยไหมเพื่อน ไม่มี หนีเฉยมาดิ ต่อตัวได้เพื่อน ใครมันจุ่มจุ่มเลยนะ ว่าผมออกก็ตายส่ง มันก็ตาย <laughs> ตายพร้อมกูก็ได้นะ ไม่บุกดีนะหาล่า ไม่บุกดีนะ <laughs> ยิงอัดแม่งตายพร้อมกูแหละ <laughs> โอ้โห มา เออดีแล้วไม่มีเรือเครื่องบิน เนี่ยเรือดำน้ำเรือรบนั่นเลย เพื่อนยิงตึกเอายิงด้วยเอา เอาให้พังหมดเลย สองคนหูไป สองคนหูไป ไหนก็โดนอ่ะป๊อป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  โอ้ my god แรงมาก แอบเนี่ยมีชอบแอบออกมาต่อตัวเลย ยังไม่เอาเพื่อน ออกมาไม่แจกตำรวจมา เราต้องอ้อมข้างหน่อยละ โอ้ยเพื่อนโอ้ย มันชอบแอบอย่างนั้นน่ะ ต้องอ้อมข้างมันหน่อยละ เกมนี้ต้องอ้อมข้างครับไม่ได้ไม่ได้อ้อมข้างแน่ เริ่มบุกแล้ว มันก็โดนอ่ะ ฝั่งมันก็เป็นอะไรกันนะฮะ ไอ้กูเห็นนะเฮ้ย ปล่อยแฟบ ออกมาต่อตัวดิเพื่อนโอ้โห มันไม่ชอบมันไม่ชอบออกมา โดนแบบ มันต้องอ้อมข้างอ่ะแต่ตรงมันรู้ดีหรอก ถ้าเจอก่อนเนี่ยมันต้องบุกอ้อมข้างไอ้คุณโตล่อไอ้คุณบอก อ้อมข้างด้วย เป็นไร ใครโดนเหมือนกันใครเจ็บหนักกันเพื่อน มีสแปมจรวดสแปมข้อความ ไม่ใช่คนละสแปม ยังไม่ตายสักลำโอ้โห พูดเป็นเล่น พูดเป็นเล่นดิ เดี๋ยวมันออกมาต่อตัวเลยเพื่อนออกมาเลยยังไงก็มาแล้ว ผมไปบุกก่อนผมออกกระตายสุดเลย ต่อต่อมาตรงนี้ โอ้โห แค่อะไรกูเปล่าเนี่ยยิงจังเลยเนี่ยแฟร์ก็ไม่มีเป็นอย่างเขาเลย ดักใช่ไหม ไม่ยอมออกมา ไม่อยู่อยู่ครับเลยนะ อุ้ย เอาตายแล้วหนึ่งครับ ตรงเลยมาเต็มตัวรับตีแล้วมา เออนั่นแหละออกมาเลยตัวเลยเพื่อนมา บิดเยอะกันไม่เกิน วันนี้เพื่อนกูตายกูกูกูมึงตัวกูกูตายมันทั้งคู่แหละ แต่ผมครูไปโดนเต็มเอามา เอาเพื่อนมากูเลยเพื่อนมา กูให้เลยฮะ เอาเปล่า บอกให้ออกมาก็ไม่ออกไอเวน ให้กูบุกไหมฮะ เปลี่ยนเป็นสเต็ปเดิมแค่นี้กับทุกคนเลยนะครับบุกแม่งเลยครับนายจริงออกมาดิเพื่อนต่อตัวเปล่าผมให้เลยอ่ะเพื่อนบุกกูบุก ไม่โดนเลยเอาเปล่า เอาบุกเลยบุกมาเลยเพื่อน มาหาแล้วมา มาเพื่อนมา ดักยิงทันทีนะ มากูอ้อมข้างนะ ไม่เอากูอ้อมข้างนะ ผมจะแตะกดแตะตายทั้งนั้นเลย โดนละหนึ่งนะมา มึงไม่บุกใช่ไหมฮะ เอาอะไรกูฮะ เอาอะไรกูฮะ เอาอะไรกูฮะจะเอาอะไรกูฮะเดี๋ยวน้ำไม่เกี่ยว อืมเป็นบ้าเลย นี่นี่นี่เกี่ยว เอาแจกกองโดให้ละมา ไปสองลูกก่อน ปอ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  ตายแล้วนะ เอาเปล่าบวกให้เลยนะมาไม่ไหวแล้วไม่ไหวพุงแล้วเออ ผมบุกงี้เดี๋ยวอ้อมข้างแม่งเลย ผมไม่ต้องแซงเลย ยิงมันไม่ได้ครับผมไม่มีที่ยิงลูกเลย ยิงระเบิดใต้น้ำสวยเพื่อนเออนั่นแหละ ไอ้พวกชอบแอบ โดนโดนอ้อมข้างเลยเว้ย ข้างจบเลยนะเว้ยก่อน ผมมาอยู่เฉยๆดีกว่า ไปส่ง มา ที เอฟ เอ็กซ์ เครื่องบินอย่าง เอฟ ยี่สิบสอง ชอบเลยคุณเนี่ย ไป มันมีฝรั่งเนี่ยมันมีทริคอยู่คือวิธีแบบฆ่าโดยแบบ one shot one kill อะแล้วกันนี่อย่างเงี้ย เอาเนี่ยเอาแบบเลเซอร์แล้วถือด้วยเลเซอร์นั่นแหละ แล้วก็ยิงยิงอ่ะเออปล่อยปล่อยรัวๆเยอะๆนั่นแหละเออมันมีทริคมันอยู่ฝรั่งไม่ชอบทำโคตรเซียนเลยจะลงขัด มันทำก็โดนอ่ะ เออชบ พังพังไปดีก่อน หมดละ ยังจะโดนอ่ะ คือต้องซัพพอร์ตแล้วก็ยิงถล่มเลย หมดละมันจะโดนไหมโดนเต็มอ่ะ จี พี เอส แม่งโคตรโกงผมโคตรชอบรีไฟมันเท่มากของตุรกีนะ มันโคตรโคตรคุ้มค่าเงินมากเลย ของติด แค่นั้นอย่างเงี้ยแหละ ตายเลยครับ เฮ้ยยำโต้อย่างเงี้ย ยำโต้ ต่อแตกแล้วหนึ่งครับกระตุกอะไรครับ <laughs> กระตุกอะไร ผมต้องไปจัดการเรื่องทุกนี้ก่อนว่า แต่มัน ไฟก็ยิงทิ้งระเบิดไป ถ่ายแล้วเรือเรือยำโต้ครับ ผมจะไปเล่นเรือทูบินก่อนแล้วกัน โอ้ทูบินมันใกล้แตกแล้ว สวย <laughs> ตายครับ ออกไปครับ แถมด้วยครับ อืมแถม ผมมีของแถม สมัยเรือดำน้ำ ขับหนีก่อน ต้องขับหนีนะฮะ เดี๋ยวนะมันไม่โผล่ไม่ได้หรอก อุดติดเข่าหมดเลยใช่ไหม เอฟเฟอร์น้ำเทียบ ปะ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  พังครับ อืม ไอ้นี่ก็จะมาเล่นกูอย่างเดียวเลยชิบหายแล้ว แฟะอืมจำทัน ดีด้านเร็วอยู่เร็วอยู่ ขับไปก่อนให้มันช่วย ให้มันช่วย ปะปะปะโดนอยู่ มันไล่ล่าอยู่แล้วแหละ ใครเร็วกัน ต้องบินต้องขับเรืออ้อม ผมสู้ไม่ได้ผมเสียเปรียบ แต่มันจะเล่นให้ได้นะ อืมยิงใต้น้ำไม่ได้วะ จะเล่นให้ได้เลย เพื่อนช่วยหน่อยตัวรอดอยู่เนี่ย เอาไม่อยู่ จะเล่นให้ได้จะเอาให้ได้เลย เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนผมโดนลุม ไม่จริงยิงไม่ได้เหรอ ต้องช่วยชาไปแล้ว <laughs> เอาไว้ได้เลยใช่ไหม แค่เลยกูหน่อยเฮ้ยใจเย็นดิ ไม่ได้แต่น้ำยิงก็ไม่ได้ เพื่อนช่วยหน่อยเฮลเฮลมีพี่ โอ้ฟังฟรีทับ โอ้โหตาย เพื่อนกูจะเอาให้ได้เลยอะ กูส้นกูส้นตีนจัด เออสวยโอ้โห แกยิงก็มึง ไอ้จริงก็โผล่จากน้ำด้วย โอ้โห ตาย <laughs> ยิงแขนไอ้สัตว์นี่ยิงจังเลย แค่อะไรกูว่าไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้สัตว์โอ้ปิดฉากไม่ให้ดี <laughs> เอ็งแค้นจัดยิ่งถมว่าเล่นเลย โอ้โหแค่ลิฟต์เนี่ย ยิงจังเลย โอเคก็ปิดฉากได้ดีๆมา โอ้โห เอาเลยกันตั้งแล้ว <laughs> โอเคเจอใหม่คลิปหน้าครับเจอกันครับโอ้โหแม่งแค้นจัด